สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา Plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจายว้ายว้ายคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้จักเครื่องหมายอัญประกาศหรือเปล่าคะ หรือที่หลายคนชอบเรียกกันว่า เครื่องหมายคำพูดอะค่ะสำหรับวิธีการอ่านเครื่องหมายอัญประกาศ คือถ้าเจอเครื่องหมายอัญประกาศเปิด ให้อ่านว่าอัญประกาศเปิด ถ้าเจอเครื่องหมายอัญประกาศปิด ให้อ่านว่าอัญประกาศปิด เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมติว่าดิฉันกำลังอ่านนิยายเรื่องไฟราคะอยู่ค่ะ คืนนั้น ชายหญิงสองคนอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้นเอง ฝ่ายชายก็พูดขึ้นมาว่า อัญประกาศเปิด ได้กลิ่นอะไรไหม อัญประกาศปิด ฝ่ายหญิงจึงพูดว่า อัญประกาศเปิด น้องได้กลิ่นเหม็นไหมอัญประกาศปิด ฝ่ายชายตอบว่า อัญประกาศเปิด เดี๋ยวพี่ไปดูเอง อัญประกาศปิด ทันใดนั้นเอง ฝ่ายชายตะโกนออกมาว่า อัญประกาศเปิด ตายแล้ว อัศเจรี ไฟไหม้ อัญประกาศปิด ฝ่ายหญิงจึงร้องขึ้นมาว่า อัญประกาศเปิดหนีเร็ว อัญประกาศปิด ฝ่ายชายจึงเงียบไป คือเอาจริงไม่ไม่น่าทันหรอก เพราะว่ามันเปิดเปิดปิดปิดอยู่เงี้ย คือไฟไหม้อะไฟไหม้ตายแล้ว มันเปิดปิดเยอะไปอะสำหรับวันนี้ก็ได้สาระความรู้ไปมากมายเลยนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกกาลเทศะด้วยนะคะ ปิดปิดเปิดเปิดนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทาง playchannel สวัสดีค่ะ